ตม.หนึ่ง ปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมพื้นที่กทมรับเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณหน้าประตูหนึ่งทิศตะวันออก ชั้นสอง อาคารรัฐประศาสตร์ภักดี ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ พลตำรวจตรีปรัชญาประสานสุข รองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง เป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีพลตำรวจตรีประสานเขมประสิทธิ์ ผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมืองหนึ่งพร้อมข้าราชการตำรวจในสังกัดกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองหนึ่งจำนวน ห้าสิบ นาย เข้าร่วมปฏิบัติการ พลตำรวจตรีปรัชญาระบุว่าได้สั่งการให้ทุกหน่วยในสังกัดสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ระดมกำลังกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงเทศกาลปีใหม่ เนื่องจากอาจมีกลุ่มมิจฉาชีพชาวต่างชาติ รวมถึงขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติ แฝงตัวก่อเหตุในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยว ศูนย์การค้าและที่พักอาศัย เพื่อสร้างความเชื่อมั่น และดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
ก็
การปฏิบัติการจะดำเนินการระหว่างวันที่ยี่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถึงห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
จาก สภาพการนะครับในเหตุการณ์ในประเทศเรานะครับอย่างที่คนทราบอยู่นะครับ ประกอบกับ เป็นเทศกาลปีใหม่นะครับซึ่งทุกปี
สำหรับกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองหนึ่งมีหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
สำนักงานตำรวจแห่งชาติและสำนักงานตรวจ
รวมถึงการตรวจอนุญาตให้ชาวต่างชาติพำนักระยะยาว ซึ่งมีผู้มายื่นขออนุญาตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยยืนยันพร้อมอำนวยความสะดวกแก่ผู้มาติดต่อราชการอย่างเต็มที่ ด้านพลตำรวจตรีประสานกล่าวว่า การระดมกวาดล้างครั้งนี้มุ่งเป้าปราบปรามคนต่างด้าวที่กระทำผิดกฎหมาย อาทิการลักลอบเข้าเมือง การอยู่เกินกำหนด การนำพาและช่วยเหลือซ่อนเร้นคนต่างด้าว รวมถึงการรวมกลุ่มกระทำการที่ไม่เคารพกฎหมายหรือส่งผลกระทบต่อความมั่นคง ทั้งในพื้นที่สาธารณะและบนสื่อออนไลน์